สวัสดีครับเพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ
ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางกันก่อนนะครับ แต่ละแถวจะเป็นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ของแต่ละงวดนะครับ โดย 6 แถวแรกเป็นรางวัลที่ 1 ต่อไปแถวที่7ถึง38จะเป็นเลขท้าย 3 ตัว โดยเราจะนำเลขท้าย 3 ตัวมาเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก สังเกตว่า 318 จะน้อยกว่า 589 589 จะน้อยกว่า 723 723 จะน้อยกว่า 870 จะเรียงกันจากค่ามากค่าน้อยไปหามากนะครับ ต่อไปแถวที่ 19 และแถว 20 เป็นเลขท้าย 2 ตัว ต่อไปแถวนี้จะเป็นแถวเป็นเลขดับที่เกิดซึ่งเป็นผลรวมจากตัวเลขแต่ละแถวตามสูตรที่หามาได้นะครับ เมื่อได้ค่าผลรวมแล้วจะนำเลขท้ายของผลรวมมาเป็นเลขดับของงวดต่อไปนะครับ ส่วนแถวนี้จะเป็นงวดที่เราจะเช็คว่าเลขที่เราให้นั้นดับจริงหรือเปล่าโดย เช่นถ้าเราจะเช็คว่าวันที่ 16 เดือน 3 เลขท้าย2ตัวคือ59เลขข้างบนวันที่ 1 ออก 59 จะดับจริงไหมแล้วก็นำเลขตรงนี้มาใส่ช่องนี้นะครับ แล้วตรวจเช็คดูว่าเลข 6 เนี่ยจะใช่เลขดับตามหลักที่เราจะแสดงให้ท่านเห็นนะครับ ส่วนถ้าเป็นข้างดับล่างเราก็จะนำช่อง 19 20 มาใส่ตรงนี้แทน
สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขดับปักหลักร้อยบน สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 ที่จะถึงนี้ มีด้วยกัน 3 สูตรก็จะได้เลขดับ 3 เลขนะครับ แต่ละสูตรดับมาแล้ว 59 งวดติดต่อกันสำหรับการเช็คผลย้อนหลังผมจะเช็คเฉพาะงวดแรกกับงวดสุดท้ายของแต่ละสูตรนะครับ เพื่อไม่ให้เพื่อนๆเสียเวลานะครับ
มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากสูตรที่ 1 ใช้แถวที่ 3 บวกด้วยแถวที่ 9 บวกด้วยแถวที่ 19 3 ครั้ง ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปักหลักร้อยบนนะครับ มาเช็คผลย้อนหลังก่อนเลยนะครับ เริ่มจากงวดวันที่ 1 เมษายนปี 62 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่ 16 มีนาคมปี 62 4 บวก 8 เป็น 12 12 บวก 6 เป็น 18 18 บวก 6 เป็น 24 24 บวก 6 เป็น 30 ก็จะได้เลขดับ 0 ผลการออกเลขท้าย 3 ตัวบนออก 7 6 7 0 ไม่ตรงกับ 7 นะครับ ดับปักหลักร้อยบนเป็นงวดที่ 1 งวดที่ 2 ได้เลขดับ 7 ผลการเลขท้าย 3 ตัวออก 3 3 1 7 ไม่ตรงกับ 3 นะครับ ดับเป็นงวดที่ 2 สำหรับงวดที่ 3 8 ไม่ตรงกับ 3 งวดที่ 4 0 ไม่ตรงกับ 5 ผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับ เพื่อไม่เพื่อนเสียเวลานะครับ 1 ไม่ตรงกับ 4 3 ไม่ตรงกับ 0 เพื่อนๆเช็คตามไปได้เลยนะครับ ไม่ตรงกันเลยนะครับ ดับติดต่อกันทุกงวดนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่ 1 ถึงงวดที่ 12 หน้านี้จะดับงวดที่ 13 ถึง 24 งวดที่ 13 7 ก็ไม่ตรงกับ 1 งวดที่ 14 8 ไม่ตรงกับ 5 7 ไม่ตรงกับ 3 เพื่อนๆเช็คตามได้เลยนะครับ ไม่ตรงกันเลยนะครับ ดับติดต่อกันทุกงวดนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่ 25 ถึง 36 งวดที่ 25 2 ไม่ตรงกับ 0 งวดที่ 26 8 ไม่ตรงกับ 5 1 ไม่ตรงกับ 9 9 ไม่ตรงกับ 2 เช็คตามมาได้เลยนะครับ ดับติดต่อกันทุกงวดนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่ 37 ถึง 48 0 ไม่ตรงกับ 6 2 ไม่ตรงกับ 9 เพื่อนๆเช็คตามไปเลยนะครับ จะต้องไม่ตรงกันนะครับ ดับติดต่อกันทุกงวดนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่ 49 ถึง 59 งวดที่ 49 2 ก็ไม่ตรงกับ 5 3 ไม่ตรงกับ 5 ดับติดต่อกันทุกงวดนะครับ มาเช็คผลย้อนหลังงวดสุดท้ายกันเลยนะครับ คืองวดที่ 16 ตุลาคมปี 64 ที่ผ่านมา ก็จะใช้ผลของงวดที่ 1 ตุลาคมปี 64 8 บวก 5 เป็น 13 13 บวก 8 เป็น 21 21 บวก 8 เป็น 29 29 บวก 8 เป็น 37 ก็จะได้เลขเด็ดเลขดับ 7 ผลการออกเลขท้าย 3 ตัวบนออก 3 7 2 7 ไม่ตรงกับ 3 นะครับ ดับปักหลักร้อยบน เป็นงวดที่ 59 ติดต่อกัน มาดูนะครับว่าสูตรที่ 1 นี้ เราจะได้เลขดับปักหลักร้อยบน งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดวันที่ 16 ตุลาคม 6 บวก 5 เป็น 11 11 บวก 3 เป็น 14 14 บวก 3 เป็น 17 17 บวก 3 เป็น 20 ก็จะได้เลขดับ 0 ดังนั้นสูตรที่ 1 นี้ เราจะได้เลขดับปักหลักร้อยบน งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ ได้แก่เลข 0 นะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ
พี่ป้องนะครับพี่ป้องณวัฒน์เองนะครับวันนี้ก็สนุกสนานมากนะครับได้มาร่วมงานวันแรกเลยนะครับกับบูมวิซีของเรานะครับทานง่ายใครเป็นภูมิแพ้นี่ดีมากนะครับทานแล้วพอตื่นเช้ามาก็จะหายคนที่ชอบไอชอบจามก็จะดีขึ้นนะฮะแล้วก็ช่วยเรื่องของผิวพรรณ มาเติมสิ่งดีๆให้กับร่างกายด้วยบูมวิซีกันนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับติดต่อได้เลยนะครับตัวแทนจำหน่ายดีไอคอนของเรานะฮะมีอยู่ทั่วประเทศเลย
ต่อไปเป็นสูตรที่ 2 ใช้แถวที่ 3 บวกกัน 2 ครั้ง บวกด้วยแถวที่ 8 บวกด้วยแถวที่ 10 แล้วก็บวกด้วยแถวที่ 18 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปักหลักร้อยบนนะครับ เอามาเช็คผลย้อนหลังกันเลยนะครับ เริ่มจากงวดที่ 1 เมษายนปี 62 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่ 16 มีนาคมปี 62 4 บวก 4 เป็น 8 8 บวก 4 เป็น 12 12 บวก 1 เป็น 13 13 บวก 3 เป็น 16 ก็จะได้เลขดับ 6 ผลการออกเลขท้าย 3 ตัวบนออก 7 6 7 6 ไม่ตรงกับ 7 นะครับ ดับปักหลักร้อยบนเป็นงวดที่ 1 งวดที่ 2 1 ก็ไม่ตรงกับ 3 งวดที่ 3 8 ก็ไม่ตรงกับ 3 งวดที่ 4 8 ไม่ตรงกับ 5 เพื่อนๆเช็คตามไปเลยนะครับ ผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับ เพื่อไม่ให้เพื่อนๆเสียเวลา ดับติดต่อกันทุกงวดนะครับ ไม่ตรงกันเลยนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่ 1 ถึงงวดที่ 12 หน้านี้จะดับงวดที่ 13 ถึง 24 งวดที่ 13 9 ก็ไม่ตรงกับ 1 งวดที่ 14 7 ไม่ตรงกับ 5 ไม่ตรงกันเลยนะครับ เพื่อนๆดูตามไปเลยนะครับ ดับติดต่อกันทุกงวดนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่25ถึง36งวดที่25 1ก็ไม่ตรงกับ0งวดที่26 3ไม่ตรงกับ5จะต้องไม่ตรงกันนะครับ ดับติดต่อกันทุกงวดนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่37ถึง48งวดที่37 7ก็ไม่ตรงกับ6งวดที่38 7ไม่ตรงกับ9 0ไม่ตรงกับ3ไม่ตรงกันเลยนะครับ ดับติดต่อกันทุกงวดนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่49ถึง59งวดที่49 2ก็ไม่ตรงกับ5งวดที่50 1ไม่ตรงกับ9งวดที่51 7ไม่ตรงกับ8ดับติดต่อกันทุกงวดนะครับมาเช็คผลย้อนหลังงวดสุดท้ายกันเลยนะครับ คืองวดที่16ตุลาคมปี64ที่ผ่านมา ก็จะใช้ผลของงวดวันที่1ตุลาคม8บวก8เป็น16 16บวก8เป็น24 24บวก3เป็น27 27บวก9เป็น36ก็จะได้เลขดับ6ผลการออกเลขท้าย3ตัวบนออก3 7 2 6ไม่ตรงกับ3นะครับดับปักหลักร้อยบน เป็นงวดที่59ติดต่อกัน มาดูนะครับว่าสูตรที่2นี้เราจะได้เลขดับปักหลักร้อยบนงวดที่1พฤศจิกายนปี64ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่16ตุลาคม6บวก6เป็น12 12บวก9เป็น21 21บวก6เป็น27 27บวก4เป็น31ก็จะได้เลขดับ1ดังนั้นสูตรที่2นี้เราจะได้เลขดับปักหลักร้อยบน งวดประจำวันที่1พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ ได้แก่เลข1นะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ
ไม่ว่าในอนาคตเราจะต้องเจอกับอีกกี่เรื่องราวร้าย ที่จะส่งผลอันตรายต่อสุขภาพทำให้เราเจ็บป่วย และมีวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปไม่เหมือนเคย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบูมวิตซีจึงรวบรวมสารสกัดที่มากด้วยคุณประโยชน์ไว้ในเม็ดเดียว มีวิตามินจากธรรมชาติของสารสกัดผลไม้ ทั้งสารสกัดจาก Green Acerola Cherry ที่มีวิตามินซีสูงกว่าส้มถึง 80 เท่า สารสกัด sea buckthorn และสารสกัด citrus bioflavonoid ซึ่งล้วนมีความสำคัญต่อร่างกายที่ทั้งช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันและบรรเทาอาการหวัด ลดอาการภูมิแพ้ เสริมสร้างคอลลาเจน และยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยให้ผิวแลดูอ่อนกว่าวัย เพิ่มความกระจ่างใสให้แก่ผิวของคุณ บูมวิตซีดูดซึมได้ดีกว่าวิตามินซีทั่วไป สามารถอยู่ในร่างกายได้นานถึง 6 ชั่วโมง และไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร นอกจากวิตามินซีแล้วยังมีสารสกัดเมล็ดองุ่น และกรดอัลฟาไลโปอิกที่ดีต่อระบบไหลเวียนเลือด ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ และยังอุดมไปด้วยวิตามิน B และ D ที่ช่วยเสริมสร้างประสิทธิภาพการทำงาน ทั้งระบบประสาทและระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายให้ทำงานได้ดียิ่งขึ้น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบูมวิตซีอุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย รสชาติอร่อย รับประทานง่าย พกพาสะดวก จึงทำให้การดูแลสุขภาพของคุณเป็นเรื่องง่าย และมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เตรียมร่างกายให้พร้อมเพื่อรับมือกับทุกสถานการณ์ เติมสิ่งดีๆให้ร่างกายด้วยบูมวิตซี
ต่อไปเป็นสูตรที่ 3 ใช้แถวที่ 7 บวกกัน 2 ครั้ง บวกได้แถวที่ 8 บวกได้แถวที่ 10 แล้วก็บวกได้แถวที่ 18 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับบักร้อยเลยบนนะครับ เอามาเช็คผลย้อนหลังกันเลยนะครับ เริ่มจากงวดที่ 1 เมษายนปี 62 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่ 16 มีนาคมปี 62 1 บวก 1 เป็น 2 2 บวก 4 เป็น 6 6 บวก 1 เป็น 7 7 บวก 3 เป็น 10 ก็จะได้เลขดับ 0 ผลการออกเลขท้าย 3 ตัวบนออก 7 6 7 0 ไม่ตรงกับ 7 นะครับ ดับปักหลักร้อยบนเป็นงวดที่ 1 งวดที่ 2 1 ก็ไม่ตรงกับ 3 งวดที่ 3 8 ไม่ตรงกับ 3 งวดที่ 4 6 ไม่ตรงกับ 5 ไม่ตรงนะครับ เช็คตามเลยนะครับ ผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับ ไม่ตรงกันเลยนะครับ ดับติดต่อกันทุกงวดนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่ 1 ถึงงวดที่ 12 หน้านี้จะดับงวดที่ 13 ถึง 24 งวดที่ 13 3 ก็ไม่ตรงกับ 1 งวดที่ 14 1 ไม่ตรงกับ 5 2 ไม่ตรงกับ 3 0 ไม่ตรงกับ 2 ดับติดต่อกันทุกงวดนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่ 25 ถึง 36 งวดที่ 25 9 ก็ไม่ตรงกับ 0 งวดที่ 26 3 ไม่ตรงกับ 5 งวดที่ 27 6 ไม่ตรงกับ 9 4 ไม่ตรงกับ 2 1 ไม่ตรงกับ 2 เพื่อนเช็คตามมาเลยนะครับไม่ตรงกันเลยนะครับ ดับติดต่อกันทุกงวดนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่37ถึง48งวดที่37 5ไม่ตรงกับ6งวดที่38 7ไม่ตรงกับ9ไม่ตรงนะครับ ดับติดต่อกันทุกงวดนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่49ถึง59งวดที่49 0ไม่ตรงกับ5งวดที่57ไม่ตรงกับ9ไม่ตรงกันเลยนะครับดับติดต่อกันทุกงวดนะครับ มาเช็คผลย้อนหลังงวดสุดท้ายกันเลยนะครับคืองวดที่16ตุลาคมปี64ที่ผ่านมา ก็จะใช้ผลของงวดวันที่1ตุลาคม2บวก2เป็น4 4บวก8เป็น12 12บวก3เป็น15 15บวก9เป็น24ก็จะได้เลขดับ4ผลการออกเลขท้าย3ตัวบนออก3 7 2 4ไม่ตรงกับ3นะครับดับปักหลักร้อยบนเป็นงวดที่59ติดต่อกัน มาดูนะครับว่าสูตรที่3นี้เราจะได้เลขดับปักหลักร้อยบน งวดประจำวันที่1พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดวันที่16ตุลาคม2บวก2เป็น4 4บวก9เป็น13 13บวก6เป็น19 19บวก4เป็น23ก็จะได้เลขดับ3ดังนั้นสูตรที่3นี้เราจะได้เลขดับปักหลักร้อยบน งวดประจำวันที่1พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ ได้แก่เลข3นะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับเลขดับปักหลักร้อยบนที่ได้ทั้ง3เลขนี้ ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งผมก็ไม่อาจจะทราบได้ว่ามันจะเดินดีต่อไปหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ16คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลัก10ล่างเลขเด่น2ตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลัก10บนปักหลักร้อยบนปัก2ตัวบนแล้วก็3ตัวบนแล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่างปักหลัก10ล่าง2ตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลัก10บนหลักร้อยบน2ตัวบนแล้วก็เลขดับ3ตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ